ค่ะ
ซื้อของอยู่ได้เหรอ
ฮะ
ลูกขอไปเบิ่งวิดีโอพี่วันไปซื้อของอยู่เนี่ย
เออก็ไปวัดนะ
ข้างข้างอยู่เห็นนะเออ
เออสวัสดีค่ะ
เขาบอกไปวัดอ่ะ
เออ มาดามเชียร์โหลหน่อยมาดามมาดามบ้านนอกเชียร์โหลหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะกินปูพี่น้อง
พอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันอีกแล้วอ่ะ
ปูทะเล
เออแต่เป็นหยังโชว์ดินะ
เดี๋ยวว่างๆสิพาไปตุกปูทะเลแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
เออโชว์โชว์โชว์ยกกระโดด
อันนี้เห็ดชิมปอง โอ้ยน้ำย่อย
เออซัมปิยองเออ
หกชิมปองพุ่นละ
มักพริกเพิ่นว่าเพิ่นเจียน พี่น้องผู้เราเอาโซ่เห็ดบนนี้เพิ่นเก็บแต่อยู่ในป่าอันนี้เก็บเป็นดอกบักไงเลย
ไปเก็บอยู่ในป่าลานหำ
พี่น้องเอ้ยเอา พี่น้องเอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดเห็ดซื้อมาย่างย่างอันเห็ดแชมปิยองพี่น้องเอามาตำพะนะเพิ่นว่า เพิ่นเห็ดแบบใบเอาคือติดไว้แต่ข้างล่างนะ
Fant vi når vi var hos hun der eh,
มันล่ม พี่วัน
เออ
under torvet.
พี่น้อง เอ้ยเบิ่ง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 
Da fant vi det som, eh,
อ่ะดอง
som hun
ไอยาฟาร์มเสียโหลวิซาฮัลโหลฮัลโหลไอยาฟาร์มนะคะ
Det som hadde
ทหาร
kjøpt kålrabi.
ไปไทยเอา
Det heter kålrabi, da.
ลงเฟซจัง บาขึ้นเออ
Mens det vi kaller
เอาลงมืออื่นเนาะพ่อ <laughs> โอเคนะคะพี่น้อง
det kålrot. Men i Nord-Norge kaller vi det kålrabi.
เห็ดซับไปย่องดอกไง ไง ไงแต่มันจืดจืดพี่น้องเอ้ย
For jeg, jeg dit da når jeg skulle betale på.
น้ำแข็ง หลายบ้านอ่ะ
Så jeg sa jeg sånn når jeg sånn
จะกำลังทำยังไง
เออ
jeg betaler
เออ
sånn. Jeg fant ikke noe kålrabi. Fant ikke. Men plutselig så ser jeg bilde av kålrot.
โอ้ เสียม แพ้ ลมหน้ามึนตาบ่ขึ้นตาโป
Faen, heter kålrot? Jeg har aldri kalt det for kålrot, jeg.
โอเค
สวัสดี
ถ่ายวิดีโอเลย
ทำแม่คนละแก้ว
โอเค โอเคนะคะพี่น้องเอ้ย
Det er nok, det er nok. Ikke tror jeg
Jeg spiste, ja.
อันนี้ว่าท่านไหนผ่านที่เป็นไร ลิตรละ
ฮะ
โอ้โหประตูมาเทียนหายากยาก
เสียอุณอันยาบ่เป็นพี่
Jeg var ferdig med å spise, jeg, så når hun ringte.
พี่ใส่แต่เสียมาก็ลงมา ไปหันว่าอัน
Så sier jeg til morfar om ikke jeg skal kjøpe mer pølser og brød og sånn.
ไปยัง อันเอาเสียกัน ยาวไปเนี่ยไปยังโอ้ข่อยฮ้อ นเดี๋ยว จับ เศร้ามาเลย
Nei da, nei da.
มันมันลมอยู่ถุงหน้าป่ะนะวะ
Nei, men jeg kan kjøre bort og kjøpe det.
Nei.
โอเคนะคะพี่น้องเอ้ย
Jeg skulle kjøpt på veien ut, da.
เบิ่ง
Det gjør jeg ikke. Nei.
งามมักบ่พี่น้อง ต้นไม้งามมักบ่ ทางพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง ป้ามพี่น้อง ปลาเขาเพิ่น ปลาเขาปลามันพี่น้อง ปลามัน ปลาเขา เนาะน้ำ อืม เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดน้ำ ปั่น โอ้เปียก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  อ่ะ โอ้ <laughs> เนาะ ปั่นน้ำ <laughs> น้องเอ้ย น้ำพี่น้องเอ้ยเพิ่นปั่น หดต้นไม้ต้นไหล ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง คิดถึงเด้อประเทศไทย สามยี่สิบเก้าองศาฮ้อนฮ้อน ยี่สิบเก้าองศาพี่น้อง คันอยู่บ้านเฮาก็เอิ้นว่าฮ้อนคักอยู่ล่ะพี่น้องฮ้อนฮ้อนปกติบ้านเฮาเนาะแต่เมืองนอกมันเคยติดลบพี่น้อง อยู่ประเทศนอร์เวย์มันเคยติดลบฮอด ยี่สิบห้าองศาสามสิบองศา ติดลบนะคะยี่สิบห้าองศาสามสิบองศาอันนี้บ่ได้ติดลบพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ข้อยก็ถอดผ้าถอดแพรข้อยอยู่บ่เป็นพี่น้องเอ้ย พุงข้อยก็ออกพอพุง ย่างนี่จักหน่อยก่อนพี่น้อง แบบเบื่อๆเซ็งๆนะคะ มื้อนี้ได้บรรยากาศดีย่างออกกำลังกายจักหน่อยก่อน คิดถึงนะคะพี่จินตนา อืมได้ไหม <laughs> เอาก่อน
Nei, jeg skjønner ikke hvem det Uff, man kan ikke du slutte med det der?
เอาอย่าถ่ายวิดีโออีกแกค่ะแก เอายายยายกันลากแกซุปตาวิดีโอ
Ja, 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 ja.
อยู่อยู่แกขาแกได้ละเฮือละอยู่ขาแก
Ja, sitte her og så preke med annet folk, ikke sitte her med telefon.
De hører jo ikke
ยายยายยาย
Ivan, de kan jo ikke norsk, de hører jo ikke hva jeg sier.
เอาได้ละอยู่ภาษาอังกฤษได้ละกันฟอจะต่อ
Nei, jeg prater jo norsk.
ไหน you you see อ่า you see สัมมาอีเกเหือละอีเกกูสัมมาได้ละเทแกวีข้างละอีกสัน
Hvis jeg Hvis jeg sier fy faen, så vet ikke de hva det er for noe.
อ้าว for sometimes ansikt you see French you see ชนได้ละกันแซอันชิกใหญ่ข้างละอีกสันเขาฟังบ่ออกดอกพะนะว่าประเทศไทยเออโอดซาพี่น้องโอดซาอยู่หม่องอันโอดซาบ้านมาดามฟาร์มพี่น้องเป็นตะนอนเว้นดีดีพี่น้องก็นอนแล้วก็สิลุกขึ้นยากโอ้คือพรตัวซื้อมาจากประเทศไทยแต่
Nei. Nei.
Ikke det blir svartere, da.
พรอันนี้ โอเคนะคะไม่ได้
De er jo ferdig, de,
เห็นหน้าแล้วพาจิตถึงอะพรเปเปเปตัวผันบ่วินที่ว่าพรแล้วเที่ยพี่นั่งเปสิบ่ได้พรพี่สิวินแสดงว่านี่เป็นตึงเหลืองมันมันบ่เป็นมันบ่เป็นจ่องหลองนะจากบ่ของไฟดักติห้องตัวหมองนอนนี่แหมก็ยังเป็นตึงเหลืองดีแท้ยายคันนี้แกเอ่อเวนเวนสิตาสมาบานเยอะยายสวิมมาเอออูนะพร
Svimmel.
อูนะเขาเอิ้นว่าไหน
Ligger rolig, så går det bra, det.
ยายเปอูเด็กน้อยแม่ข่อยข่อยวินเนี่ยกวยนะพรแต่อันนี้มันบ่เป็น
Ja. Du må ligge rolig, da, vet du. Så.
เออแต่อันนี้บ่เป็นนะพรดีอยู่เป็นตึกเรื่องอะน้ำมันดับของมันเองติพรเออเอาพรดับตัวละอืมบ้าเขาพี่น้องเอ้ยเบิ่งปลูกผักปลูกสตรอเบอรี่ Hei. แม่หยังพรเอาเด้อ เดี๋ยวแกเหือละมาเด้อพร
อะไรไปเลยเนี่ย
เอาตำน่ะพรเอาตำหนึ่งอ่ะ
เอาขวดชิ้นน้ำเจ้า
ก็ก็ใส่หลายเติบ เอาอีกจักอันสี่ห้าหน่วยพอพอละพอ มันบ่เผ็ดไหม เนี่ย I mean next time when you go ซ้อน you can shop ก็ซ้อนใหม่
Det kan du vel kjøpe selv når vi er, du er da, når vi var i byen i går.
ในอี ก็
Så var vi jo du sammen med meg,
อีก็อย่าอย่าพอละพอพอละเอาไว้ตัวตำอีกงวดรุ่นตัวซะ
skulle vi jo kjøpe.
พี่พี่บ่จักว่าอัน ว่าสิได้มาเฮียนโต
เอาอยู่บ่เฮ็ด
ก็เฮ็ดแต่เฮ็ดนั่นล่ะพรคันซั่นมันสิตำแต่หยังหั่น
เอาจักแล้ว
เอาใส่จักสามดอก พอ
เขาเรียกว่าบ่แซ่บ
เฮ็ดเฮ็ดเป็นแก้วซื่อนะ เฮ็ดเป็นแก้วซื่อละพร
บ่ทันได้สุกปานใดนะ
คันพี่คันคันพี่มีมีมีทันคือโตเนี่ยมันพี่ซื้อมาอั่นมาย่างคือโตอยู่ พี่เห็นมัน เห็นอันร้านนั้นบักหำก็หลายอยู่นะพรเฮ็ดอัน เฮ็ดกับบักพริกอันมันมันมาวางเฮ็ดอันลดราคาสินะอืม
หนูบ่ได้หนูไปร้านบักแขกบักแขงบ่เอามาลดราคาให้แกถ้าไปร้านบักขามใครอยู่ร้านบักขามมันลดราคาหลายเออ
เออแล้วเออลดราคากองกองเต็มอยู่
ของเยอะจะได้
อืม แล้วบัดนี้
Han er fra Thailand, han der.
คันแม่นสามารถจะเอามาย่างอันนี้นะพรมันเอาลดราคาดีกว่ามันมันเหี่ยวแน่แล้วนะ เหี่ยวแน่แล้วมันสิย่างแซ่บ
Alene.
มันย่างมันย่างแห้งแล้วนะแพ้ว
Han er ikke noe Thailand, han.
แล้วบักพริกจังซี่บักพริกเขาบ่คือบ้านเฮาเดะพรเนาะ
Fra Canada, med han.
มันบ่เผ็ดนะ
อืมบ่ค่อยเผ็ด
เออแต่ว่าเฮ็ดเป็นตะมันบ่
Veldig spesiell.
เฮ็ดเอาน้ำปลาแดกหยอดใส่หน่อยหนึ่ง
Han samler bare på gamle ting, han.
กินแบบจางๆนะ
Garasjen er full, og huset er fullt av bokser og alt mulig sånn gamle.
Ja.
ว่าคือเฮ็ดดีแท้ พี่คืออันคันพี่ติดเตาเป็นยังไงคือตัวพี่
Det
Han kunne jo samle på gamle kjerringer, da.
เฮ็ดอยู่ พี่ตัวบ่ได้พี่บ่ได้เบิ่งตัวติดเตาพร
Nei, det er faen. For da kommer jeg til å gjøre forandringer i huset, skjønner du.
อันพอยังหันเอาของพี่ไปถิ่มนะไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้น้อยเอาให้พี่มา ชุดหนึ่งนะเตาเตาอันถ่านนะ
Det går ikke.
พร
Det er mange som har sagt det.
ลองของพี่ไปถิ่มพี่ได้ศูนย์
แต่ว่ามันก็ดังยากอยู่หรอพี่ว่า
Jeg er venner med
เด้
หม้องที่เจ้าอยู่น่ะ
mange sånne, altså sånn.
เขาห้ามเนาะมันสิอีกิโล
อืมมัน
Han har jo en, han har
นั่น
อืม
en søster
พอพื้นอีกจัง
แม่นอยู่
หนึ่งพื้นนำนะ
som bor der igjen.
โอ้โอ้โอ้
เพราะมันเป็นถ่าน เนาะ
Skal vi se om jeg finner noe.
มันบ่ได้ดังอยู่เรือนแต่ว่าดังข้างล่างเขาสิห้ามมันมันอีกิโลเนาะเขาแม่นเขาบ่เขาบ่เฮ็ดคือว่าแล้วเป็นหมู่บ้าน
Det er mange som legger til venner på Facebook som de ikke kjenner.
พี่น้องเอ้ยอยู่แบบม่วน
Ja, det, ja, jeg
บ่พี่น้องทุกข่อยเบิ่งติล่ะ
Hvorfor gjør de det?
også.
นั่งกินเล่นนั่งคุยเล่นพี่น้อง
Hvorfor får spørsmål?
ตามประสา
Hva er det for?
พี่น้อง
Nei.
มาเล่นแต่ฟาร์มนี่ล่ะยามว่างๆนอนเล่นจนอิ่มจนเมื่อยจนล้าแล้วก็มาเล่นฟาร์มพี่น้องเอ้ย พอดีเพิ่นเอิ้นมากินน่ะมัน เขาเอิ้นว่าหยังก่อน
เฮ็ดเอาอีกวะ
เขาเอิ้นมากินหยังก่อนเดี๋ยวให้ฟังก่อน
ไอ้บ่ได้เฮ็ด
บ่นี่บ่ เขาเพิ่นมากินนั่น บาร์บีคิวก็เลยมาพ้อเพิ่นย่างเตาพี่น้องมันเพิ่นย่างบ่ได้ย่างเห็ดให้ เห็ดบาร์บีคิวเห็ดอัน เห็ดแชมปิญองกับบักพริกพี่น้อง เอ้อแหมแล้วก็ โอ้ยพี่น้อง กินข้าวอยู่ทุ่งนามันแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บนำบรรยากาศ
อืมกินบรรยากาศพี่น้อง
Her sitter han i dag på kafé.
ตอนนี้อยู่นี่นะคะ อยู่บ้านอยู่ บ้าน
Kafeen tar bilde av.
พี่กินตนาค่ะ
Spiser is og mat.
เอาพรหันหน้ากันนะมาดามฟาร์มมาดามบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเขาติดตามเพิ่นเด้อพี่น้อง เขาติดตามเพิ่น
อย่าลืมเข้าไป อย่าลืมเข้าไปกดเบิ่งนะจ้า
Men du har sittet på kaffetorvet.
ใน YouTube
Har du aldri vært på Halmstad på
ใน YouTube จ้า พิมพ์คำว่ามาดาม บ้านนอกค่ะ
Banken der før?
ก็จะมีรูป
เออขึ้นเลย
Aldri.
ก็จะมีรูปกลมๆน้อยๆอยู่ก็ลองคลิกเข้าไปเบิ่งนะจ้าแล้วรูปกลมๆ
Det er derfor han kjenner så mange, vet du.
น้อยๆก็เป็นรูปเอ่ออยู่ใน ฟาร์ม
Særlig fra Forsvaret.
อยู่ใน อ่าป่าผัก
Når du jobber på Rygge, vet du.
สิแนมเห็นอยู่ดอก
อืม ก็เบิ่งชีวิตชีวิตเอ่อชีวิตการทำนาการทำ ปลูก
Jo, han er i U S A.
มันฝรั่งปลูกเอ่อแครอทปลูกกะหล่ำ
Hva var han het?
ปลูกกะหล่ำปลูกข้าว ขนมปังปลูกหน้าขนมปัง
Det er mange år siden. Skjønner du
ปลูกหลายๆอย่างพี่น้องเบิ่ง การเฮ็ดอยู่ต่างประเทศเด้อพี่น้อง
I dag baksida.
เครื่องไม้เครื่องมือคือกันกับบ้านเฮาบ่ถ้าเบิ่งเพิ่นสิแนะนำให้เบิ่งพี่น้อง เวลารดน้ำเวลารดผักรดหญ้ารดน้ำมันแตกต่างกับบ้านเฮาแต่บ้านเฮาไปเฮ็ดตามพี่น้อง มันได้ประโยชน์กับเบิ่งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันมาดามบ้านกะ
ด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
มาดามบ้านกะเขาติดตามเด้อพี่น้องกดพิมพ์คำว่าภาษาไทยเด้อพี่น้อง พิมพ์ภาษาไทยเด้อพี่น้องมาดามแล้วก็ W A N พี่น้องแค่นี้แหละพี่น้องเข้าไปใน YouTube นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องอยากได้เต็มร้อยให้มันได้เต็มร้อยเร็วนะจะได้ถ่ายทอด สดจะได้ม่วน
Hvem er det du snakker med?
แล้วนี่เหงาเหงาพี่น้อง
Hvem er det du vinker til?
บ๊ายบา
Ja?
ย
Du kjente?
มาดามบ้านนอกกับมาดาม Wan ลั่นลานะคะ
Hvem er
เช็คกับเขาเบิ้ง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 ย่างย่างย่าง ที่เบิ้งพี่น้องย่างหมักพริก
อย่างมาพริกพี่น้อง
Han der kan kjenne du vel.
นี่ละวิถี
Han heter Råde.
มาหมักพริกแล้วก็ เฮ็ดเป็นคือบ้านเฮาบ่พี่น้อง มันคือบ้านเฮาสบายหลา
Han bor i Rygge, han heter Råde.
ยหลายเป็นคือ ฮอดบ้านมันเอาพี่น้องพอมันมันมา สบายผู้เดียววันเด้
Den der du har den togparkeringa, de tar jo
มันบ่ได้สบายหลาย คนนะพี่น้องมันเลยบ่แล้ว มันเลยบ่ส่วงพี่น้อง
tar jo nesten hele huset hans.
เออ โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ สิบห้านาทีแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย ฝันดีนะคะ พี่กินตนา สนุกมาก วันนี้สนุกมากนะคะ มีมีย่างอะไรกินด้วยนะคะ พี่กินตนา บ๊ายบาย
อยู่ใจก็ใส่ชีวิตบ้านๆคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม อ่ะเอาภาพจุดยุ่มกัน เพิ่นเป็นคนเพิ่นมาดามบ้านนอกเพิ่นอยู่อั่นขอนแก่นเด้อพี่น้อง ข่อยอยู่สารคามเด้อพี่น้อง
เขาจะหาดิ่งกะลิ
โอเคนะคะ
บ้าน